ไปกินซูชิจานเวียนอัปเดตกันว่าร้านที่ดังที่สุดที่ชื่อว่าซูชิโร่เนี่ยจะยังอร่อยหรือเปล่านะคะ มาอีกแล้วจ้า สั่งไม่หยุดเลยค่ะ มานี่ของฉัน น่ากินมากอันนี้เป็นเนื้อนะคะ มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนสั่งฉ่ำมากคุณไหมคะ
อร่อยมาก
Again again What is it?
อร่อยมาก
อร่อยมาก โคตรอร่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tabbii แล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินซูชิจานเวียนอัปเดตกันว่าร้านที่ดังที่สุดที่ชื่อว่าซูชิโร่เนี่ย จะยังอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกัน น่าจะเคยทำคลิปแค่รอบเดียวนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราไปกินอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะ นอกจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปไหว้พระแม่รัศมีแล้วก็พระพรหมนะคะ เนื่องจากเราต้องมูแล้วมีคนทักมาว่าถ้าเรามูเราจะปังมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยจ้า ไปจ้า ถึงจะงงแต่ก็เดินมาถูกเนาะเซ็นทรัลเวิลด์ปกติไม่ค่อยได้เดินนะคะ ไป ไปกินซูชิโร่เลยจ้า ตรงนู้นค่ะ มาเลิศๆปังๆ เริ่มอันแรกนะคะ ก็คือมากุโร่เลยนะคะ เดือนนี้เขามีโปรโมชั่นนะหญิง ฉันจะให้ดูว่าเดือนนี้ มีราคาลดราคาแบบสับๆใหม่ๆ น่ากินมาก ส่วนคนตรงข้ามก็คือกด อ่ะออเดอร์เลยค่ะ มาจ้า มาละจ้าที่ฉันสั่งมานะคะ อย่างรวดเร็ว น่ากินมาก มาอีกจานหนึ่งจ้า กินแบบจุกๆไปเลยปะ มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนสั่งฉ่ำมาก นอกจากที่เราจะสั่งแบบซูชิอย่างนี้ได้นะคะ เราก็สั่งเป็นแบบนี้ได้ มากดดูว่าแบบเราอยากกินอะไรเราก็สั่งได้เลยค่ะ วันนี้คือใช้กล้องมือถือถ่ายนะทุกคนมันก็จะแบบมุมไม่ค่อยได้นะคะ มาเริ่มเลยค่ะ อืม มาอีกแล้วจ้า สั่งไม่หยุดเลยค่ะ มานี่ของฉัน น่ากินมาก อันนี้เป็นเนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้ออีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นอูนางินะคะ เขามีโปรโมชั่น สี่สิบ บาท คัดพิเศษถูกมาก มาเดี๋ยวเราจะกินชูโทโร่นะคะ โคตรอร่อย คนตรงข้ามมาอีกแล้ว มาร้านซูชิกิน เปิดไม่ออก
How?
<laughs> อีนี่ก็เปิดไม่ออก อันนี้เป็นราเมง dumpling นะคะ มาจะเริ่มกินแบบเบาๆ อันนี้เป็นเนื้อ ฉันชอบมาก ทุกคนได้ดู จิ้มนิดเดียวพอ อืมมันก็คือรส เอาจริงเมนูก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าความสดนี่ก็ดี อร่อยไหม เจนใคร
อร่อยมาก
<laughs> มาถึงคำนี้นะคะ อันนี้เป็นอูนางิครับพิเศษเป็นโปรโมชั่น สี่สิบ บาท อร่อยมาก Which one? นางบอกให้ลอง อืม เออ เกี๊ยวกุ้ง ราเมงเกี๊ยวกุ้ง นี่ว่าแบบเฉยๆ เกี๊ยวกุ้งมันแบบเฉยๆอะ ที่เนี่ยถ้าไม่ใส่แตงกวามันจะดีมาก คือมุม iPhone มันก็จะแปลกๆนิดนึงนะ รสมาก มันคือแซลมอนซอสโชยุ เหมือนดองอะ ไม่รู้ดองป่ะ มั่วหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้นะคะ เป็นเหมือนแฮมเบอร์กนะคะ หรือว่าแบบเหมือนอารมณ์แฮมเบอร์เกอร์บนซูชิอะ ให้นางลอง You try first มานางบอก อร่อย
But not so spicy.
แต่ข้าวน่ะ too much rice นะ ทำได้นะคะ เพราะว่านี่มันไม่ใช่บุฟเฟ่ต์เนาะ เราสามารถทำได้ เราจ่ายเงิน อืม อร่อย แต่ถ้าไม่กินกับข้าวอร่อยกว่า มาอีกแล้ว นางสั่งไม่หยุด รอบสาม รอบสี่ รอบห้า รอบหก รอบเจ็ด รอบแปด อืม มาจ้า อย่างไงดูความฉ่ำเนื้อมัน เลิศ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สั่งมาเพิ่มไม่หยุด อันนี้เป็นแซลมอนแบบสามอย่างนะคะ มาค่ะ แซลมอนนะคะอันนี้เป็นแซลมอนสด แซลมอนชีสนะฮะเนี่ย ใดๆก็คือฉันเปลี่ยนใจไม่ได้เลยจากนี้ ไข่ปลาแซลมอน แต่มันมีแตงกวาเพราะฉะนั้นเขาก็จะใส่ไข่ปลาน้อยหน่อย คำสุดท้ายนะฮะอิ่มมาก ให้ดูว่า กินไปแค่ไหน ฉ่ำวาวมาก แต่ฉันน่ากินน้อย นี่กินเยอะ ความเป็นคนฟิตเนสอะเนาะ มันก็กินได้อย่างนี้แหละเนาะ อืม อืมแล้วกินเข้าไป คนที่ไม่ออกกำลังกายอย่างฉันน่ะ ไม่เข้าใจหรอกว่าฉันน่ะไม่ออกกำลังกายอะฉันก็ต้องคุมอาหารจ้า กูขำ กินขนมเสร็จแล้วจะสั่งซูชิเพิ่มใช่ปะเสร็จแล้วมีการบังคับฉันกินด้วยว่า Can I eat two piece and you eat two piece like it mean like one plate each Why I have to eat with you
Because I want to try new taste and
หญิงเข้าใจปะว่าคนมันออกกำลังกายทุกวันอ่ะ มันก็โอเคใช่ปะแต่ฉันน่ะทำไงก่อนนางบอกให้ลองพร้อมกัน ฉันบอกว่าฉันอะยังไม่อยากลองฉันไม่ชอบกินอะไรแบบนี้ แล้วนางบอกว่าให้ลองพร้อมกันให้ฉันลองพอนางลองนางบอกว่าไม่อร่อยอ่ะ แล้วนางบอกให้ฉันกิน ก็คือความกินน่ะ ทั้งหมดนะคะ กินไป หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเข้าใจค่ะ คุณชายเลี้ยงทุกมื้อน่ารักที่สุด ไปค่ะ ฉันกินเสร็จแล้วนะคะหญิง ตอนนี้คืออิ่มมากเดินไปพระพรหมค่ะ เริ่มสถานีแรกก็คือพระพรหมเลยจ้ะ ไป มาแล้ว โอเค เมื่อกี้ไปไหว้พระแม่ลักษมีต่อมาแล้วนะคะ ก็คือเอาดอกบัวไป แปด ดอกนะคะ ธูปนะคะ แล้วก็เทียนสองเล่มนะคะ แล้วก็มีนมอีกหนึ่งกล่องนะคะ จะเป็นนมสีชมพูก็ได้หรือนมสีขาวก็ได้นะคะ ก็ขอเรื่องความรัก ขอเรื่องโชคลาภในการทำงานนะคะ ก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทั้งเรื่องความรัก การงาน การเงินนะคะ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย love you all.